สวัสดีครับ มาพบกับคลิปการสอนดีๆ ของครูอิสรัตน์โชติบรไทย TAASERNG นะครับ วันนี้มันแนวของคณิตศาสตร์นะใช้สำหรับม.ต้นและม.ปลาย ในการถอด root แบบละเอียดนะครับนะถ้าคุณคิดซ้อมดีๆการถอด root ละเอียดจะมีประโยชน์ในการคิดคำนวณ เพิ่มประสิทธิภาพในการคิดคำนวณโดยเทคนิคของTAASERNG ที่ไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่นะครับ มาดูนะครับวิสัยทัศน์การสอนส่วนตัวนะครับ คือ มุ่งสอนเน้นให้จำได้เข้าใจใช้เป็น เน้น concept หลัก ถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนัก ให้รู้จักสร้างสุรัตน์จัดการโจทย์ นี่คือสไตล์การสอนครูอิสระโชติบรไทยหรือTAASERNG นะครับ โดยเทคนิคพิเศษของTAASERNG คิดเองทำเอง มีอะไรดีๆ มาฝากท่าน มีเกิดประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ มาดูการถอด root ที่ 2 หรือรากที่ 2 นะครับ แบบละเอียดนะครับแบบละเอียดมาดูครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรก เช่น โจทย์ให้มาว่า root 735วิธีคิดทำไงครับ จากโจทย์ตรงนี้แล้วก็เริ่มเลยนะครับ ใช้วิธีการหารยาวหารยาวนะครับ ขีดรอเลยนะครับปึ๊บตั้งนะครับ 7 3 5 อันดับแรกเราจะแบ่งเป็นคู่ๆจากด้านหลัง หรือจากขวามือไปซ้ายมือนะครับ เป็นคู่ๆมันจะได้กี่คู่ ก็คือเท่านั้นคำตอบ แสดงว่าคำตอบเรารู้แล้วล่วงหน้าคือคำตอบมี 2 หลักนะครับ 2 หลัก ถ้าอยากประมาณคร่าวๆนะก็ประมาณได้ครับตัวเลข อย่างถ้าเธอรู้7เงี้ย7อะไรคูณกันได้ไม่เกินนะครับ มาดูวิธีคิดอย่างละเอียดดีกว่านะครับ ก่อนจะคิดทุกครั้งขีดเส้นรอนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับที่คุณนักเรียนที่เรียนกับครูคณิตศาสตร์นะครับพอดีนี้เป็นเทคนิคที่คิดขึ้นมาพิเศษนะครับ ขีดเส้นรอ ต้องหาครั้งแรกนะครั้งแรกเสมอนะครับ ต้องหาตัวที่เหมือนกันคูณกันได้ไม่เกิน 7 เหมือนกันคูณกันไม่เกิน 7 ก็คือ1คูณ1 2คูณ2 3คูณ3อย่างนี้นะไม่เกิน 7 นะครับ 3 3 9 เกินก็เป็น 2 ก็ใส่ 2 ไว้ พอใส่ 2 ก็เอา 2 ไปคูณนะครับเอา 2 ไปคูณ 2 2 4 นะครับ ตั้งใจฟังนะ 2 2 4 เอามาลบกันปกติครับ ลบกันได้ 3 เวลาชักเอาเป็นชุดชุดคือ 3 5 ทางที่ดี ครูแนะนำว่าใส่จุดนะครับ 0 0 ทีละคู่นะฮะรอไว้ ถ้าเราหมดชุดนี้คือได้ทศนิยม 1ตำแหน่ง โอเคไหมครับ จะทำการหารต่อไปขีดเส้นรอ ขีดเส้นรอนะสังเกตนะต้องขีดเส้นรอนะ แล้วอย่าลืมนะครับ เอา 2 ไปคูณ เฉพาะตัวที่ขีดด้านบน เอา 2 ไปคูณนะเอา 2 ไปคูณได้อะไรครับ 4 เขียนไป ทันไหมครับ หลังจากนั้นคุณบล็อก1ตำแหน่ง คุณก็บล็อกตัวตั้ง1ตำแหน่งเหมือนกัน แล้วต่อไปใช้แม่สูตรคูณครับสูตรคูณนะใช้สูตรคูณนะครับ แม่4 4อะไรได้ใกล้เคียงอะไรครับ4อะไรได้ใกล้เคียง32 30 33 48เห็นไหมครับถ้าเป็นตัวนี้เป็น8 4 8 3 2มันใกล้เคียงมากแต่ตัวถัดมาคือตัวถัดจาก4มาตรงข้างในนะครับ ตั้งแต่เลข4ขึ้นไปต้องลดลงอันนี้มันเลข8เพราะนั้นต้องลดลงเหลือ7ขนาด4ลดลงนะครับถ้า8น่าจะลดลงตั้ง2นะถึงจะไม่เสียเวลานะครับเช่นไม่มั่นใจ ถ้าเราใส่7เห็นไหมครับเราใส่7ก็7ไปคูณครับ7 7 7 4 9ทด4 7 4 28เป็น32นะ เห็นไหมครับ7 7 4 9 7 28 32ไม่เกิดก็ใส่ตัวนี้เป็นเลขอะไรฮะเลข7ใส่เลขอะไร เอาเลขนั้นไปคูณนะครับ เราได้เป็นอะไร3 2 9ลบปกติครับ15เหลือ6ยืมไป2เหลือ0ไม่ต้องใส่ชักลงมาครับเป็นชุดๆ0 0จะหารต่อขีดเส้นรอดูให้ดีนะครับ เอา2คูณเฉพาะตัวที่ขีดคือตัวนี้ครับเอา2คูณนะฮะ2 7 14ใส่ตัวหนึ่งทด1รวมกับ4เป็น5ชักลงมานะคูณตัวเดียวนะสังเกตนะครับ พอเสร็จแล้วบล็อกครับ บล็อกให้เหลือตัวเดียวก็ต้องบล็อก2ตำแหน่งแล้วก็บล็อกตัวนี้เท่าไหร่ครับ2ตำแหน่งตามผมมองแค่ตัวหน้าครับเป็นสูตรคูณครับ5อะไรได้5อะไรได้6ก็5 1พอใส่1ก็1ไปคูณครับก็ได้เป็น5 4 1ลบครับ ถ้าเรามั่นใจว่าโอเคแล้วพอแล้วก็ ตอบคำตอบอยู่ไหนครับตัวที่ขีดเส้นใต้ครับ ก็คืออะไรครับ2 7 1เรารู้อยู่แล้วว่า สังเกตฮะเรารู้อยู่แล้ว2หลัก1ทศนิยมก็คือได้คำตอบเท่านี้ครับก็ตอบ ทันไหมครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ต้องให้เป็นนะครับ โจทย์สมมติโจทย์คือ รูท4183แล้วก็ มาแบ่งทำโดยการหารยาวมาเลยนะครับ นี่ฮะหารยาวมาเลยปึ๊บ แบ่งเป็นจากหลังเป็นคู่ๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมใส่จุดเสมอครับ เนี่ยสังเกตนะคำตอบเรารู้แล้วว่าคือมี2หลัก1จุดถูกไหมครับ จะเริ่มทำการหารต่อหารก็ขีดเส้นรอ ครั้งแรกเสมอจำไว้นะครับต้องเอาตัวเหมือนกันคูณกันได้ไม่เกินก็คือ6 6 36ตอบนะครับเป็น36นะ ลบปกติครับ 6 11เหลือ5ชักลงมาครับเป็นชุด8 3จะหารต่อขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีดคือตัวนี้ฮะตัวนี้2คูณเข้าไปฮะ2 6 12ใส่ไป เสร็จแล้วบล็อก ให้เหลือตัวเดียวคือบล็อก2ตำแหน่งอันนี้ก็ต้องบล็อก2ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มองสุดคูณครับมองสุดคูณตัวหน้าครับ1อะไรได้5นะ ถ้าเราใส่เลข5มันมีทดมันจะกลายเป็น6นั้นลดลงเหลือ4เสร็จแล้วก็4ไปคูณนะครับเอา4ไปคูณตรงนี้นะเนี่ย1 2 4ขีดเส้นเราเติม4ก็4ไปคูณครับนี่4 4 6ทด1 4 2 8เป็น4 2 8เป็น9 4 1 4ครับแล้วก็มาลบ4 9 6ลบ13เหลือ7 7 17 17เหลือ8ชักลงมาครับ0 0ขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีดครับตัวที่ขีดคือตัวนี้ครับ2คูณตัวนี้ตัวเดียวครับ2 2 4 8ที่เหลือชักลงที่เหลือชักลงเป็น1 2แล้วอย่าลืมครับขั้นตอนต่อไปคือบล็อกให้เหลือตัวเดียว บล็อก3ตำแหน่งอันนี้ก็บล็อก3ตำแหน่งครับ มองครับ1อะไรได้8 8ตรงเป๊ะ1 8คูณ8ตรงเป๊ะมีทดก็เหลือ7ก็7มาคูณครับ1 2 8 7เมื่อกี้เราเติม7ก็7มาคูณอย่างเงี้ย7 7 4 9ทด4 7 8 56 60ทด6เห็นไหมครับ7 2 14เป็น20ทด2 7 1 7เป็น9ก็มาใส่ มันเกินไหมครับมันเกินไหมฮะถ้าเกินปั๊บก็ต้องปรับเป็นอะไรครับปรับเป็นเลข6ปรับเป็นเลข6ครับ6มาคูณนะผมคูณตัวนี้เลยนะ6 6 36ทด3 6 8 48เวลาทดนะครับนักเรียนมาเขียนในเศษกระดาษแบบนี้ครับแล้วเราจะบวกในใจได้คือ51ก็ใส่1ทด5ทดไว้นะทดไว้นะนี่เพื่อจะได้ไม่ต้องมาคิดมากมายนะครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้6 6 3 6ทด3 6 8 4 8บวกกันเท่าไหร่ครับ5 53 51ใส่1ทด5นะ คูณต่อครับ6 6 2 12เป็น17ทด1 6 1 6เป็น7ลบกันครับ10เหลือ4 9เหลือ8 9เหลือ8อันนี้ดูยืมไป1เหลือ6เป็น16เหลือ9นะครับพอแล้วเพราะเราตั้งใจเอาแค่ทศนิยมตำแหน่งคำตอบอยู่ไหนครับตัวที่เรา ขีดเส้นรอไว้คำตอบคือ 64.6 นั่นเอง ทันไหมครับ ทันไหมฮะ ต่อไปนะครับมาดู ตัวอย่างต่อไปครับ สมมติตัวอย่างคือ รูท12567แล้วก็ คิดเลยครับ แบ่งเลยปึ๊บ แบ่งเป็นคู่ๆเห็นไหมครับเป็นคู่ๆก็จะได้เป็น1 2 5 6 7เป็นคู่ๆข้างหน้าจะมีตัวเดียวก็ได้ใส่อย่าลืมจะจุดนะฮะ0 0สังเกตข้อนี้ครับมีทั้งหมด3ล็อกและ1จุดก็คือเลข3หลักกับ1จุดนะครับ ทำการหารต่อขีดเส้นรอ ตัวเลขเหมือนกันคูณกันได้ไม่เกิน1ก็คือ1ครับ ลบกันก็เป็น อะไรครับ0 0ไม่ต้องใส่ชักลงมาครับคือ2 5นะ จะทำการหารต่อทุกครั้งขีดเส้นรอครับ2คูณเฉพาะตัวที่ขีด2 1เป็น2แล้วก็บล็อก ให้เหลือ1ตัวเขาเรียกว่าบล็อก1ตำแหน่งนี่ก็บล็อก1ตำแหน่งครับ ก็มามองฮะ2อะไรได้2สบายมากก็ได้อะไร1ก็เอา1มาคูณเอา1มาคูณก็ได้21ลบกันครับ เหลือ4ชักลงมาครับ6 7ขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีดตัวเดียวนะครับ2คูณ1ได้2ที่เหลือชักลงครับ นี่ฮะ แล้วอย่าลืมบล็อกให้เหลือตัวเดียว2ตำแหน่งนี่ก็บล็อกให้2ตำแหน่งตามนะฮะมองครับ2อะไรได้2อะไรได้4นะครับก็เป็น2ก็2มาคูณนะครับก็เป็นอะไรฮะ4 4 4ลบกันครับได้3ได้2ชักลงมาครับ0 0จะหารต่อขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีดตัวที่ขีดคือตัวนี้ครับ2 2 4ที่เหลือชักลง บล็อกให้เหลือตัวเดียวคือบล็อก3ตำแหน่งอันนี้ก็ต้องบล็อกอะไรครับ3ตำแหน่งเหมือนกัน มองครับ2อะไรได้2ก็คือ1พอแล้วคำตอบอยู่ที่เราขีดเส้นไปแล้วครับตัวไหนครับที่เราขีดเส้นไปแล้วครับนี่ฮะ1 1 2 1เขียนครับ คำตอบคือ 112.1 ก็ตอบ ทำไหมครับ นี่การถอดรูทแบบละเอียดนะครับ แต่สไตล์TAASERNG สมมติโจทย์ต่อไป3046รูท นี่คือโจทย์ นี่คือโจทย์แล้วก็มาสร้างใหม่ครับ 3046แบ่งเป็น คู่คู่ อย่าลืมใส่จุด 00แสดงว่าคำตอบคือ2หลักกับอีก1จุด ขีดเส้นรอ หาตัวที่เหมือนกันคูณกันได้ไม่เกิน30ครับ6 6 3 6ก็เป็น5 5 5 25ลบปกติครับ เหลือ5ชักลงมา46นะครับจะทำการหารต่อขีดเส้นรอทุกครั้ง เอา2คูณเฉพาะตัวที่ขีดครับ2 5 10แล้วอย่าลืมบล็อกให้เหลือตัวเดียว บล็อกให้เหลือตัวเดียว มองครับ1อะไรได้5ก็นั่งเป็น5เสร็จแล้วก็เอา5คูณครับ5 5 25 5 1 5ลบกันครับ เหลือ1ครับเหลือ2ครับ ชักลงครับ0 0ขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีดนะฮะ2 5 10ใส่0ทด1เอาให้ตัวถัดไปบวกกันก็กลายเป็น11ก็ ชักลงมาครับ11พอเสร็จแล้วทำไงต่อครับ บล็อกให้เหลือตัวเดียวนี่บล็อก3ตำแหน่งอันนี้ก็บล็อกอะไรครับ3ตำแหน่ง ก็ลอง1อะไรได้2อ่ะ2นะถ้า2มาคูณมันได้22มันเกิน21นะก็ต้องเป็นอะไรครับ1ทันไหมครับ ก็ได้เป็น1101ถ้าเรามั่นใจว่าไม่เกินก็พอคำตอบอยู่ไหน นี่ครับ5 5 1เพราะเรารู้อยู่แล้วว่า2หลัก1จุดคำตอบคือ 55.1 ก็ตอบ ทันไหมครับ ตั้งใจฝึกนะครับหมั่นทบทวนบ่อยๆคุณจะได้เก่งมีประสิทธิภาพในการถอดรูทง่ายๆแบบนี้นะครับวิธีลัด ทำให้เราไม่เสียเวลาในการถอดรูทนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปเช่นรูท41593ตั้งมั่วๆไปนะครับไม่เป็นไรถ้าเราคิดเป็นโจทย์แบบไหน ยากขนาดไหนก็คิดได้นะครับคิดได้หมด แบ่งจากหลังเป็นคู่ๆนะครับเป็น คู่ๆ93 15 51 4อย่าลืมใส่จุด00ไว้ วงไว้ครับ ขีดเส้นรอหาตัวที่เหมือนกันคูณกันได้ไม่เกิน4ครับไม่เกิน4คืออะไรครับ2 2 2 4ลบกันฮะได้0ไม่ต้องชักลงครับเป็น15จะทำการหารต่อขีดเส้นรอขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีด2 2 4สังเกตนะฮะ2หลัก1หลักไม่พอเห็นไหมครับ เมื่อไม่พอจะทำการชักลงมาอีกเป็นชุด1 9 3นี่ชักครั้งที่1นี่ชักครั้งที่2ถ้าเหตุการณ์แบบนี้ คุณต้อง เติม0ในคำตอบแสดงว่า0นี่อยู่ในคำตอบนะครับอยู่ในคำตอบนะแล้วเว้นไว้อีก1ตำแหน่ง เห็นไหมครับ คือการชักลงการหารเหมือนกันครับชักได้แค่ครั้งเดียวครับชักได้สองครั้งเมื่อไหร่ต้องเติมศูนย์ก่อนนะครับทำการหารต่อก็คือ บล็อกให้เหลือตำแหน่งเดียว นี่เขาเรียกว่าบล็อก2ตำแหน่งอันนี้ก็บล็อก2ตำแหน่งครับ สูตรคูณครับ4อะไรได้15ก็4 3ก็ใส่3ลงไป ก็3ไปคูณนะฮะ3ไปคูณนะ3ไปคูณ3 3 9 3 0 0 3 4 10 2ลบกันฮะ13เหลือ4ถูกยืมไปแล้วเหลือ8ไม่ถูกยืมก็เหลือ3ชักลงมาครับปึ๊บ0 0จะทำการหารต่อขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีดตัวที่ขีดตัวเดียวนะครับ2 3 6ที่เหลือชักลง4 0จะทำการหารต่อบล็อกให้เหลือตำแหน่งเดียวเขาเรียกว่าบล็อก3ตำแหน่งอันนี้ก็ต้องบล็อกอะไรครับ3ตำแหน่ง ดูสูตรคูณครับแม่4อะไรได้4 4 1 4 4อะไรได้38 4 9ถูกไหมครับก็ใส่9ไปแล้วก็เอา9ไปคูณนะครับ9 9 81ทด8ทด8เขียนไว้9 6 54เห็นไหมครับการเขียนไว้มันทำให้เราไม่ต้องนับนิ้วนะ เป็นอะไรฮะ62ใส่2ทด6ก็ทดมาเลย6 9 9 4 36ก็ใส่36ลบกันครับ นะลบกัน ได้9อันนี้9เหลือ7อันนี้3เหลือ7อันนี้7เหลือ1ไม่เกินแสดงว่าโอเคพอแล้วคำตอบอยู่ไหนครับ คำตอบอยู่ไหนคำตอบตอบได้เลย เรารู้อยู่แล้วคำตอบคืออะไรฮะ3หลักกับ1จุดก็ลอกฮะ203.9ก็ตอบ ทันไหมครับวิธีการถอดรูทสไตล์แบบTAASERNGนะที่ไม่ค่อยจะเหมือนใครนะครับถูกต้องรวดเร็วแม่นยำรวดเร็วทันใจถ้านักเรียนฝึกฝนอย่างคล่องนักเรียนจะถอดรูทอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ มาดูอีกตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างสุดท้ายนะครับ สมมติโจทย์ให้เป็นรูท9014แล้วก็มาจากการคำนวณเลยนะครับ9014แบ่งเป็นคู่คู่หลังจากแบ่งเสร็จแล้วอย่าลืมจุด00ไว้ คุณต้องการทศนิยม2ตำแหน่งคุณเติมอีก00อีกนะครับ หาตัวที่เหมือนกันคูณกันได้ไม่เกิน90ครับ99 81ได้เต็มที่แค่9เลขสังเกตครับสไตล์TAASERNGคือใช้แค่1ถึง9เท่านั้นสูตรคูณไม่จำเป็นต้องท่อง2หลักนะครับแค่1ถึง9ก็พอแล้วนะครับคูณครับได้เท่าไหร่เอาตัวนั้นไปคูณ99 81ลบกันครับ ลบกัน10เหลือ9ชักลงมาครับ1 4ไม่ชักลงมานะ จะทำการหารต่อขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีด2 9 18เสร็จแล้วก็บล็อกให้เหลือตัวเดียว อย่างนี้ก็เรียกว่าบล็อก2ตำแหน่งแล้วก็บล็อก2ตำแหน่งครับ1อะไรได้9ปกติคือต้องได้9สังเกตตัวถัดไปจำไว้นะตั้งแต่4ขึ้นมาเนี่ยต้องลดลงนี่9มันเยอะมากนะครับก็ต้องลดลงเหลือ8เหลือ7ไม่มั่นใจก็มาคูณนะ1 8ถ้าเป็น7ก็7คูณ7 7 4 9ทด4 7 8 56 60ทด6 7 1 7เป็น13เห็นไหมครับสังเกตเมื่อกี้1อะไรได้9 9ตัวถัดมาเป็น4ลดลงเหลือ8เพราะ9เนี่ยขนาด4นะตั้งแต่เลข4ยังลดลงนี่9 8ลดลงเป็น7แล้วยังเกินอีกนะเพราะนั้นคำตอบก็คือต้องเป็นแล้วครับเป็น6ก็เอามาคูณนะครับเอามาคูณ นะครับก็คือ186คูณ6 6 6 36ทด3 6 8 48บวกกันนะฮะ51ทด5 6 1 6เป็น11เห็นไหมครับ6ยังเกินอีกเพราะนั้นวิธีสังเกตนะตั้งแต่ตรงนี้ครับตั้งแต่4ขึ้นมาลดลงแล้ว8กับ9เนี่ยต้องลดลง 2-3 ตัวนะครับไม่งั้นจะทำให้เสียเวลามากนะครับเพราะนั้นนี่ก็ยังเกินอยู่นะครับก็ต้องเป็น185คูณเลยครับ5 5 5 25ทด2 5 8 40เป็น42ทด4 5 1 5เป็น9เห็นไหม5ยังเกิน5ยังเกินนะครับต้องเป็น5ยังเกินต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็นอะไรแล้วครับต้องเป็น4แน่นอนนะต้องเป็น4นะตรงนี้เป็น4ก็4คูณนะ4 4 16ทด1 4 8 3 2เป็น33ทด3 4 1 4เป็น7 14เหลือ8 10เหลือ7 8เหลือ1สังเกต178กับ184ไม่เกินนะครับก็ทำการหารต่อนะครับก็ชักอะไรมาต่อฮะ0 0ขีดเส้นรอ2คูณเฉพาะตัวที่ขีด2คูณ4เป็น8ที่เหลือชักลง18บล็อกให้เหลือตัวแปรเดียว ให้ตัวเลขเดียวนะครับบล็อก3ตำแหน่งอันนี้ก็บล็อก3ตำแหน่ง1อะไรได้17เต็มที่แค่9ครับเต็มที่แค่9ก็ เรามาคิดดูครับเต็มที่แค่9ครับไม่ต้องคิดมากครับ นะเพราะหลักของTAASERNGคือใช้1ถึง9เท่านั้นวันนั้นก็เป็นลองคูณดูครับ1 8 8ถ้าเติม9ก็เอา9คูณนะครับ9 9 81ทด8 9 8 72 80ทด8 9 8 9 8 72 อีกนะ70ทด8 9 1 9 เป็น 17 เห็นไหมฮะเอาใหม่นะ 9 9 81 ใส่ 1 ทด 8 นะฮะ 9 8 72 80 ใส่ 0 ทด 8 72 80 ใส่ 0 ทด 8 17 โอเค ถูกต้องก็ได้แล้วครับ 9 1 7 0 0 1 ลบกันครับ เหลือ 9 เหลือ 9 เหลือ 7 ไม่เกินก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรครับ ถูกต้องแล้วฮะคำตอบคืออะไรนี่ฮะ9 4 9คำตอบก็คือ 2 หลักกับ 1 จุด เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายคือ 94.9 เป็นไงบ้างครับการ ถอดรูทสไตล์TAASERNG มีประโยชน์นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมนะครับติดตามตลอดนะครับ วันนี้ขอจบคลิป การถอดรูทอย่างละเอียดไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครูเซิงอิสรัตน์โชติปุโรไทยจำได้เข้าใจใช้เป็น ถูกต้องรวดเร็วแม่นยำ สวัสดีครับ